ค้าน ได้คุยกับท่านประธานวิปฝ่ายรัฐบาล ขอให้สภาแห่งนี้ได้มีโอกาส เข้าไปดูปัญหาที่เกิดขึ้นในบ้านเมือง ดีกว่า ที่จะปล่อยให้นายกถูกกล่าวหาว่าเป็นฆาตกรคนเดียว เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับท่านประธานครับ นายกก็อยู่ตรงนี้อยู่แล้ว ท่านก็เป็นสมาชิกรัฐสภา ท่านรองนายกสุเทพเทือกสุบรรณไม่ได้เป็น แต่การใช้อำนาจของรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นพรบหรือพรก นายกกำลังจะเผชิญกับปัญหา สิ่งเหล่านี้ครับท่านประธานครับ เราจะให้สภาแห่งนี้ทนให้ปัญหาที่อยู่กลางถนนนั้น วิกฤตวิกฤตวิกฤตจนเกิดการสูญเสียชีวิตอย่างนั้นแหละครับ
ด้านนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะลุกขึ้นชี้แจงว่าตนได้รับทราบถึงข้อเสนอดังกล่าวแล้วโดยมองว่าควรใช้มาตรา 179 ในการใช้เวทีรัฐสภาหารือกันเพื่อให้คณะรัฐมนตรีร่วมกันฟังและนำไปพิจารณาหาทางออกของปัญหาจากนั้นจึงเกิดการประท้วงกันทั้งสองฝ่ายจากการที่นายนิพนธ์บุญญามณีสสสัดส่วนพรรคประชาธิปัตย์เสนอยติซ้อนจึงทำให้สสพรรคเพื่อไทยและประธานสภาต้องหยิบระเบียบการประชุมมาชี้แจงและเกิดการโต้เถียงกันอย่างวุ่นวายประธานจึงสั่งพักการประชุม 5 นาทีหลังจากนั้นจึงเปิดให้ทั้งสองฝ่ายอภิปรายถึงการเสนอยติดังกล่าวโดยนายพีรพันธ์ชี้แจงเหตุผลในการยื่นยติด่วนครั้งนี้ว่าเหตุการณ์วันที่ 10 เมษายนเป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดว่ารัฐบาลจะสลายการชุมนุมอีกทั้งการประกาศว่าจะเข้าขอคืนพื้นที่ก่อน 18 นาฬิกาแต่สุดท้ายก็เดินหน้าเข้าสลายเกินเวลาจนมีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจึงต้องนำมาหารือในสภาเพื่อให้ชี้แจงข้อเท็จจริงของแต่ละฝ่ายและหาทางออกร่วมกัน
แต่ว่าถ้าดูเหตุการณ์ที่กำลังเกิดอยู่ในขณะนี้ มีใครแน่ใจว่ามันจะจบลงเลยยังไง มีหลายคนบอกผมว่าสัก400-500 ศพก็ช่างมัน ยังคิดกันอย่างนั้นอยู่ครับถ้าไม่คิดกันอย่างนี้เขาคงไม่เตรียมขนทหารขึ้นมาเป็นจำนวนหลายหมื่นคนพร้อมด้วยอาวุธอย่างนี้หรอก ท่านประธานอยากให้ปล่อยให้มันเกิดขึ้นอย่างนี้อีกเลยครับ ผมคิดว่าเนี่ยเป็นหน้าบทบาทเป็นหน้าที่ของพวกเรา สมาชิกรัฐสภาจะต้องหาทางช่วยกันเรามีบทเรียนมามากแล้วเราสูญเสียมากแล้วอย่าให้ประเทศนี้ต้องสูญเสียอีกเลยอย่าให้ประชาชนพี่น้องผมต้องถูกเข่นฆ่าอีกเลย รัฐบาล จะต้องรับผิดชอบ เราช่วยกันหาข้อเท็จจริงในเรื่องนี้และเพื่อป้องกันไม่ให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นอีกนี่คือเหตุผลที่ผมเสนอยตินี้ขึ้นมาเพื่อขอให้สภาได้ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาตรวจสอบ ว่ามีการสังหารประชาชน ผู้มาชุมนุมอย่างนี้ได้อย่างไรครับท่านประธานครับ
ด้านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สสน่านพรรคเพื่อไทยกล่าวว่าสภาไม่ควรเพิกเฉยกับข้อเสนอนี้และควรเร่งตั้งคณะกรรมการวิสามัญตรวจสอบข้อเท็จจริงกับการสลายการชุมนุม 10 เมษายน 2553 โดยด่วนและเชิญทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมาร่วมเป็นคณะกรรมการด้วยเพื่อเป็นประโยชน์ในการตรวจสอบหาความจริง
หน้าฝ่ายนิติบัญญัติเราจะงอมืองอเท้าได้อย่างไรท่านประธาน ถ้าเข้าประชุม 179 นะครับ ก็เป็นการอภิปรายและเสนอท่านประธานไปจะตั้งกรรมาธิการหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เพราะ 179 ไม่เคยตั้งกรรมาธิการขึ้นมาดูแล ไม่แน่ใจว่ามีอำนาจหน้าที่ตาม 179 ไหมที่จะตั้งกรรมาธิการขึ้นไปในการที่เป็นกรรมาธิการร่วมของรัฐสภา ของเราเนี่ยครับมีอำนาจหน้าที่เต็มเลยครับเสนอให้ตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงเนี่ยโดยเฉพาะวันที่ 10 เมษายน ที่รัฐบาลใช้คำว่าขอพื้นที่คืน แต่ท่านขอพื้นที่คืนแบบใช้รถถังมานี่มันรู้สึกลำบากเหมือนกันนะ ขณะที่นปช.บอกว่าคุณมาสลาย เคลื่อนแก๊สน้ำตามาจากเครื่องบินอะไรต่างๆพวกนี้ สิ่งเหล่านี้ครับมันเป็นเรื่องที่ผมคิดว่ากรรมการชุดนี้มาเนี่ยสามารถผลักดันได้ และเขาเสนอด้วยนะครับว่า กรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเนี่ยที่กรรมาธิการรัฐบาลอาเซียนว่าด้วยสิทธิมนุษยชนเขาเสนอเนี่ยเขาบอกว่าอย่างน้อยควรประกอบด้วย5ฝ่าย ฝ่ายรัฐบาลเองมาเต็มที่เลย ฝ่ายนปช.ตั้งตัวแทนมา ฝ่ายกรรมการสิทธิ เข้ามาเป็น ฝ่ายที่4คือฝ่ายสื่อมวลชนและฝ่ายภาคประชาสังคมเห็นไหมครับเขาเสนอดีไหมท่านประธาน ข้อเสนอดีๆเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าคนที่จะรับลูกได้ดีที่สุดฝ่ายที่จะรับลูกได้ดีที่สุดคือฝ่ายนิติบัญญัติฮะ อันนี้แหละครับคือเหตุผลความจำเป็นที่สภาแห่งนี้ไม่ควรเพิกเฉยไม่ควรจะปิดกั้น ในฐานะที่เราเป็นปวงชนชาวไทย ในฐานะที่ท่านบอกว่ายกย่องเทิดทูนองค์พระมหากษัตริย์ขณะที่พระองค์ทรงทุกข์ระทม ที่เห็นลูกหลานมาฆ่ากันอย่างนี้
จากนั้นนายสามารถแก้วมีชัยที่รับหน้าที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรต่อจากนายชัยจึงถามมติที่ประชุมว่าเห็นควรที่จะรับยติดังกล่าวหรือไม่ผลปรากฏว่าที่ประชุมเห็นด้วยเพียง 137 เสียงเป็นเหตุให้ยตินี้ต้องตกไป นายแพทย์ชลน่านจึงลุกขึ้นกล่าวว่าในเมื่อฝ่ายที่เสนอยติเพื่อแก้ปัญหาบ้านเมืองเป็นฝ่ายเสียงข้างน้อยจึงไม่สามารถทำในสิ่งใดได้อีกดังนั้นจึงไม่ขอร่วมในการประชุมต่อจากนั้นสสพรรคเพื่อไทยจึงพากันเดินหน้าออกจากห้องประชุมโดยทันทีที่ออกจากห้องประชุมนายแพทย์ชลน่านพร้อมทั้งสสพรรคเพื่อไทยส่วนหนึ่งได้ลงไปแถลงข่าวที่ห้องแถลงข่าวรัฐสภาถึงสาเหตุที่พรรคเพื่อไทยต้องพากันเดินออกจากห้องประชุมทั้งหมดว่าเมื่อรัฐบาลไม่เห็นความสำคัญต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งๆที่พรรคเพื่อไทยพยายามที่จะนำเข้ามาสู่สภาเพื่อช่วยกันแก้ปัญหาไม่ให้เกิดความรุนแรงเกิดขึ้นอีกครั้งและเพื่อตรวจสอบความเป็นจริงแล้วก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะแสดงความคิดเห็นต่อไป เพราะเห็นได้ชัดเจนแล้วว่ารัฐบาลไม่จริงใจในการแก้ไขปัญหาบ้านเมือง ส่วนการรักษาความปลอดภัยโดยรอบรัฐสภา มีเจ้าหน้าที่ตำรวจ9กองร้อย ยืนเฝ้าระวังทุกทางเข้าออก และปิดถนนอู่ทองในด้านหน้ารัฐสภา เนื่องจากนายกรัฐมนตรีเข้าประชุมสภาด้วย โดยจะรักษาความปลอดภัยไปจนถึงวันศุกร์ที่ 23 เมษายนนี้
ร้อยเหตุผล พันเหตุการณ์ ยื้อเวลาอยู่ต่อไป ไม่รักษาคำพูด ตระบัดสัตย์ เพื่อใคร นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
และการที่จะมีประชาชนจะหนึ่งคนหรือจะแสนคน ลุกขึ้นมาเรียกร้องให้รัฐบาลแสดงความรับผิดชอบทบทวนตัวเองพิจารณาตัวเอง ไม่ได้ขัดกับหลักประชาธิปไตยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามีข้อสงสัยว่าการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลนั้น อาจจะแค่บกพร่องผิดพลาด ถ้าร้ายแรงกว่านั้นก็คือละเมิดกฎหมายละเมิดสิทธิของประชาชน หรือเลวร้ายอีกเรื่องหนึ่งก็คือการทุจริตคอร์รัปชัน จริงครับ ปัญหาเหล่านี้มีกระบวนการทางกฎหมาย แต่ท่านดูเถอะครับ ทุกประเทศที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ย ส่วนใหญ่เขาไม่รอให้กฎหมายจัดการครับ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าสำนึกหรือความรับผิดชอบของนักการเมืองที่เขาบอกว่ามันต้องสูงกว่าคนธรรมดา มีเพื่อนสมาชิกวุฒิสภาท่านหนึ่ง ท่านยกตัวอย่าง กรณี ของเกาหลี นั่นแค่คิดนโยบายนะครับ ว่าจะต้องเปิดการค้าเสรีเอาเนื้อวัวจากอีกประเทศหนึ่งเข้ามานะครับ คนลุกฮือขึ้นมาเป็นแสน เขาลาออกทั้งคณะ ผมว่าอายุรัฐบาลเขาสั้นกว่ารัฐบาลนี้นะครับตอนที่เขาตัดสินใจอย่างนั้น ใครเคยอยู่ในประเทศประชาธิปไตยในยุโรปในสหรัฐจะทราบครับ อย่าว่าแต่รัฐมนตรีเลยครับสสสวบางทีมีเรื่องอื้อฉาวส่วนตัวลาออกครับ
นายสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีแถลงภายหลังคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเข้าหารือถึงแนวทางแก้ไขสถาน